สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์กันแบบจักรราศีโดยใช้แผ่นธรรมศิลป์ในการกำหนดตำแหน่งต่างๆ มาดามขออนุญาตชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดโดมิโนแทนคุณ โดมิโนรู้อะไรก็ขอให้โดมิโนบอกออกมาด้วยเถอะค่ะว่า ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ในชิ้นแรกจะตำแหน่งตัวตนของชาวราศีมังกรได้ แปดแปด ชิ้นต่อมาตำแหน่งการเงินได้ หกแปด สหัชชะได้ เก้าห้า พันธุได้ สามเจ็ด ปุตตะได้ เจ็ดเจ็ด อลิได้ หนึ่งสาม เอ่อ ปัตตนิได้ หกศูนย์ มรณะได้ ศูนย์สี่ สุภะได้ สองสี่ กัมมะได้ เก้าสอง ลาภะได้ สองศูนย์ วินาศได้ หนึ่งศูนย์ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ในตำแหน่งตัวตนได้ แปดแปด เขาบอกว่าใจร้อนวู่วามนะคะ โมโหง่าย หงุดหงิดง่าย ใจนักเลง กล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจกล้า กล้าสู้กล้าชนกล้าบวกกล้าลุยนะคะ ในช่วงนี้เขาบอกว่ากล้าเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ทำอะไรต้องยับยั้งชั่งใจบ้าง ในที่นี้เขาบอกว่า ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรด้วยราศีมังกรเองก็เป็นคนที่เย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีมากพอสมควรอยู่แล้ว บวกกับความคิดความอ่านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ใจนักเลงมากไปสักหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะทำอะไรต้องซอฟๆเบรกๆตัวเองไว้บ้าง อย่าใจร้อนอย่าวู่วาม อย่ารักพวกพ้องมากเกินไป บางครั้งการเดือดร้อน หรือเรื่องราวร้อนๆที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมังกรอาจจะไม่ใช่เรื่องของตัวคุณก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของพวกลูกน้องบริวารพวกพ้องเพื่อนสนิทของคุณ หรือคนที่คุณรักก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะการที่จะออกรับแทนใครเราก็ต้องดูด้วยว่ามันจะส่งผลดีหรือส่งผลร้ายให้กับตัวเรา ไม่ใช่ว่าถูกผิดไม่รู้ คนของข้าใครอย่าแตะอันเนี้ยมันจะกลายเป็นว่าเราก็จะมีส่วนผิดไปด้วยนะคะ ต้องใจเย็นๆอย่าวู่วามระมัดระวังเกี่ยวกับเอ่ออุบัติเหตุสักหน่อยนะสำหรับเอ่อชาวราศีมังกรใครที่ขับรถขับลาก็ต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อน ใครแซงไม่ได้ใครปาดไม่ได้หรือถ้าใครแซงฉันอาจจะมีปาดอะไรประมาณนี้มันจะทำให้มีเรื่องราวกระทบกระทั่งกับเอ่อหรืออาจที่จะมีมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้มีการเสียเลือดเสียเนื้อหรือมีอุบัติเหตุเฉี่ยวชน เอ่อมีเรื่องเลือดตกยางออกเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะทีนี้ตำแหน่งต่อมาการเงินการเงินได้หกแปด หกแปดในที่นี้เขาบอกว่า ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรเรื่องการเงินต้องควบคุมให้ดีๆสักนิดหนึ่งนะคะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าการเงินไม่ค่อยโอเคนักนะคะชักหน้าไม่ถึงหลังหรืออาจจะหมดไปกับคนที่เรารักอาจจะหมดไปกับพวกพ้องของตัวเอง อาจจะหมดไปกับกับสิ่งที่เรารักหรือหมดไปกับอบายมุขต่างๆเขาบอกว่าในยิ่งในตำแหน่งตัวตนของชาวราศีมังกรได้แปดแปด ใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาๆสีดำๆต้องระมัดระวังว่ามันเป็นเงินร้อนมักจะเก็บไม่อยู่นะคะส่วนถ้าใครที่บอกว่าอ่างั้นถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำสีเทาๆสีดำๆล่ะช่วงจังหวะช่วงเนี้ยด้วยราศีมังกรอ่ะมีเงินเข้ามาก็จริงแต่เก็บไม่อยู่นะ มันจะมีภาวะของการที่เรียกว่าใช้จ่ายตามอารมณ์หรือบางคนก็หมดไปกับการที่ชอบเล่นการพนันอย่างเช่นว่าชอบแทงหวยชอบเล่นทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย เออเขาเรียกว่าอะไรนะ หวยออนไลน์บ้างหรือไม่ก็เว็บพนันออนไลน์บ้างซึ่งมันเป็นสิ่งยั่วยุที่ทำให้คนอ่อนไหวง่ายเล่นแรกๆอุ้ยได้เงินง่ายจังเลยทีนี้มันยิ่งเล่นใหญ่เลยเล่นไปเล่นมาพอเสียปุ๊บจะเอาคืนกลายเป็นยิ่งหมดลึกหมดลึกหมดลึกลงไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ได้จะดีที่สุด เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ เคลิ้มง่ายคล้อยตามง่ายพออะไรที่มันเกี่ยวกับการยั่วยุการลุ่มหลงมัวเมาเข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าเราไปลุ่มหลงมัวเมาแล้วจะถอนตัวยากบางคนก็อาจจะหมดไปกับ สิ่งเสพติดนะคะบางคนก็จะเสพติดเกี่ยวอะไรเที่ยวกลางคืนนะคะเที่ยวผับเที่ยวบาร์แล้วหมดเงินหมดทองบางทีไปกับพวกพ้องลูกน้องบริวาร เลี้ยงหน่อยสิเลี้ยงหน่อยสิก็อดไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเป็นช่วงของการที่เรียกว่าการเงินไม่ค่อยดีสำหรับชาวราศีมังกรตำแหน่งต่อมาสหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้องพี่น้องต้องเป็นน้องคนที่ถัดจากคุณลงไปถ้าคุณมีน้องนะ ได้ <coughs> เก้าห้า เก้าห้า ในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่า ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน บางทีเขาก็อาจจะพึ่งพาเรา บางทีเราก็อาจที่จะพึ่งพาเขา แต่ถ้าถามว่าพึ่งพากันได้ไหม เขาก็พึ่งพาเราได้ตามอัตภาพ เราก็สามารถพึ่งพาเขาได้ตามอัตภาพ ถ้ามีเพื่อนฝูงพี่น้องที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีมากหน่อย เขาก็อาจจะช่วยเหลือเรามากหน่อย แต่ถ้าเกิดว่า ฐานะความเป็นอยู่ไม่ได้แตกต่าง เขาก็ช่วยตามที่พอจะช่วยไหวนะคะ เพราะฉะนั้นไปคาดหวังอะไรมากไม่ได้ มันอาจจะเป็นการที่เรียกว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นฝ่ายช่วย ก็จะกลายเป็นว่าช่วยเหมือนขอนะ คำว่าช่วยคือช่วยจริงๆ ไม่ใช่ยืม เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง หรือไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมาขอยืม โดยเฉพาะพี่น้องคนที่ถัดจากคุณลงไป มันจะกลายเป็นว่าเงินเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวาแล้วไม่ได้คืนนะคะ ถ้าถามถึงเรื่องยวดยานพาหนะแม่ย่านางรถดีนะ ไหว้แม่ย่านางรถซะหน่อยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย จะยิ่งทำให้คุณขับรถไปมาด้วยความ แค่เอ่อด้วยการแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่มีพยานอันตรายใดๆมาก้ำกลายได้ เพราะฉะนั้นในตำแหน่งตัวตนเนี่ยขึ้นมาว่าได้แปดแปดแล้วที่มาดามบอกว่าระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุ เราไหว้แม่ย่านางรถซะหน่อยนะคะ ให้ท่านคุ้มปกปักรักษาคุ้มครองดูแลเรา อย่าให้ใจร้อนหรือให้การตัดสินใจของเราเนี่ยดีไม่ไปเฉี่ยวไม่ไปชนไม่ไปมีปัญหากับใครในระหว่างการเดินทาง แต่ถ้าไปติดต่อธุรกิจหน้าที่การงานต้องเดินทางไปติดต่อถามว่า เออจะประสบความสำเร็จไหมอาจที่จะไม่ประสบความสำเร็จในครั้งแรก ต้องเดินทางไปบ่อยๆ ซึ่งตัวเราอาจที่จะ ไม่เอาแล้วก็ได้เบื่อละ เดินทางบ่อยเกินไปไม่คุ้มละ อาจจะคิดแบบนี้ได้นะคะตำแหน่งต่อมาพันธุความสัมพันธ์ในครอบครัวพ่อแม่ พี่น้องลูกหลาน สัตว์เลี้ยงหรือแม้กระทั่งเอ่อ คนรักของเรานะคะเขาบอกว่าได้สามเจ็ด สามเจ็ดในที่นี้เขาบอกมีเรื่องขัดแย้งมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไม่สนหรอกว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งความรักถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นมันก็อดใจไม่ได้เพราะว่าต่างคนต่างก็เหมือนมีปัญหาคาราคาซังพอเวลาที่จะพูดอะไรกันเนี่ยไม่คุยไม่เคลียร์ให้จบปล่อยให้มันคาราคาซังเลยก็กลายเป็นว่าหยุมหยิมคิดเล็กคิดน้อยพอจะพูดอะไรขึ้นมานิดนึงมันก็กลายเป็นไปกระทบกระทั่งกันละคิดมโนต่อยอดกันไปละมันก็เลยมีเรื่องมโนเอ่อมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆนะคะทีนี้ในตำแหน่งต่อมาปุตตะโครงการใหม่ๆหรือโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาสำหรับชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรได้ไพ่เอ่อได้ไพ่ขออภัยได้โดมิโนชิ้นที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะเจ็ดสิบเจ็ดเขาบอกว่า โครงการที่คิดจะลงมือทำหรือโครงการที่เจ้านายหัวหน้างานจะหยิบยื่นให้กับเรามันเป็นโครงการที่อาจที่จะ ถูกเลื่อนมานานแล้วนะคะหรืออาจจะเป็นโครงการเก่านานแล้วที่จะขุดคุยเอาขึ้นมาทำถามว่าจะได้ทำไหมมีเกณฑ์ของการได้ทำแต่ต้องเป็นโครงการที่นานมากนะเหมือนกำลังจะกบฝังลงไปว่าแล้วว่ามันคงไม่ได้ละมันนานเกินไปแล้วแต่จู่ๆก็จะมีการขุดคุยเอาขึ้นมาทำใหม่นะคะพอเอาขึ้นมาทำใหม่ก็จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะเพราะว่าทำแล้วมันท้าทายความสามารถนะคะเพียงแต่เราต้องมีความกระตือรือร้นเราจะต้องแก้ไขปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องงานเนี้ยให้ได้เพราะฉะนั้นควรศึกษาเรียนรู้ให้รอบคอบมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมตำแหน่งต่อมา <clears throat> ตำแหน่งนี้ถ้ามามองถึงเรื่องความรักสำหรับคนมีเอ่อคนโสดนะคะความรักสำหรับคนโสดเขาบอกว่าจะพบรักกับคนต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไปหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้แต่อาจจะเป็นการคบกันแค่เพียงชั่วคู่ชั่วคราวนะคะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้งหรือยังไม่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันถึงขั้นเป็นแฟนกันเป็นเอ่อคนรักกันอย่างเต็มที่ก็มีเกณฑ์ของการอาจจะเปลี่ยนคู่ละไม่ถูกใจละไม่เพอร์เฟกต์พอสำหรับชีวิตแล้วละก็จะมีเกณฑ์เปลี่ยนคู่เกิดขึ้นได้แต่ถ้าใครบางคนจะสามารถประคับประคองให้มันข้ามเดือนกุมภาพันธ์ไปว่าไปได้มันก็อาจจะมีเกณฑ์ของการอยู่ต่อไม่ไปแล้วนะนะคะทีนี้ตำแหน่งต่อมาอริอุปสรรคติดขัดในการทำงาน อุปสรรคติดขัดเอ่อ อุปสรรคติดขัดการขัดแย้งต่างๆแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรได้ได้โดมิโนชิ้นที่สิบสามเขาบอกว่าเป็นช่วงที่คิดลบคิดน้อยคิดเล็กคิดน้อยมโนต่อยอดไปเองจึงทำให้เรามีมีความรู้สึกว่ามีอุปสรรคติดขัดขัดขวางขัดแย้งกับเราอยู่ตลอดเวลาด้วยตัวชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรเองคุณเป็นคนที่ เอ่อพูดให้ตัวเองได้ดีก็ได้นะพูดให้ตัวเองเสียก็ได้เพราะฉะนั้นระมัดระวัง เอ่อเรื่องคำพูดคำจาให้ดีหน่อยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ไม่งั้นก็จะเป็นการสร้างศัตรูเพิ่มขึ้นนะคะ ตำแหน่งต่อมาความรักเอ่อ ความรักสำหรับคนมีคู่ปุตตะนะคะ ได้โดมิโนชิ้นที่หกสิบนะคะ หกสิบในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศี มังกรหรือลัคนามังกรนะคะ เป็นช่วงที่คนที่มีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วจัดว่าดี ยังตะมุตะมิกันไปยังมีความสุขกับความรักอยู่ แต่ถ้าถามถึงเจ้านายเจ้านายแอบส่งเสริมสนับสนุนเรานะเจ้านายก็ปลื้มเราอยู่นะ เขาชอบในในการที่เรารู้จักวางเนื้อวางตัวอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ส่วนศัตรูเปิดเผยยังไม่มีนะในช่วงนี้นะคะตำแหน่งต่อมามาดูเรื่องมรณะการพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาหรือแม้กระทั่งอุบัติเหตุ ได้โดมิโนชิ้นที่ศูนย์สี่ ชิ้นที่ศูนย์สี่ถ้าถามถึงว่า ถามโดมิโนว่ามีการพลัดพรากสูญเสียเจ็บป่วยจากลาไหม เขาบอกว่ามีเกณฑ์ของการเดินทางนะคะเพราะฉะนั้นไอ้คำว่ามีเกณฑ์ของการเดินทางจากลายังไม่ถึงขั้นจากลายังไม่ถึงขั้นจากลาแต่ว่าจริงๆโดมิโนชิ้นนี้ก็ไม่ได้เป็นโดมิโนชิ้นที่ไม่ดีแต่คำว่ามีเกณฑ์ของการเดินทางก็ระมัดระวังเรื่องการเดินทางที่จะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะส่วนสำหรับชิ้นนี้แล้ววัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานสุขภาพแข็งแรงดีส่วนใครที่อายุถ้าเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบห้า สี่สิบอัพก้าวเข้าสู่วัยทองก็อาจจะมีอาการที่มันสาเหตุมาจากวัยทองได้แต่ถ้าอายุ เอ่อ อายุผู้ชายถ้าห้าสิบอัพก้าวเข้าสู่วัยทองนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะก็ดูแลสุขภาพอย่างเช่นโรคประจำตัวมีไหมเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจควรหมั่นตรวจหมั่นตรวจหมั่นเช็ค มันก็จะทำให้เอ่อ ระบบทุกอย่างในร่างกายเรา ตั้งรับไว้ก่อนมันก็จะได้ไม่เกิดขึ้นมาหรือถ้ามันจะเกิดเรารู้เรารู้สทันบางทีก็หายได้เร็วนะคะ ตำแหน่งต่อมาสุภะ สุภะเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีได้ สามสิบหกเอ้ยยี่ได้ยี่สิบหกขออภัยนะคะได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกในที่นี้เขาบอกว่าจริงๆเป็น โดมิโนชิ้นที่ดีนะเพราะฉะนั้นน่ะเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีมีไหมมีเหมือนกันแต่ต้องบอกก่อนว่ามีเหมือนกันมีคนคอยแอบช่วยเหลือผลักดันส่งเสริมสนับสนุนคุณอยู่ลับๆเพียงแต่ว่า อืมสำหรับใครที่ทำงานประจำหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ต้อง เขาเรียกว่าต้องกล้าพูดกล้าบอกกับเจ้านายกับหัวหน้างานอย่างใครทำงานประจำอย่าเพิ่งธุรกิจส่วนตัวใครทำงานประจำหรือใครทำงานราชการถ้าใครมีเส้นสาย เราอาจที่ต้องพูดต้องบอกกับเส้นสายของเราเจ้านายหัวหน้างานของเราว่าเราอยากได้ตำแหน่งนี้นะคะพูดกันตรงๆไปเลยแล้วบางทีถ้าเขาช่วยได้เขาก็จะช่วยแต่ถ้าสอบเองเนี่ยรอยืดเยื้อไปเลยเพราะต้องรอจะมีคนสละสิทธิ์หรือไม่ก็มีคนที่เบื่อไม่อยากทำออกมันก็จะทำให้ได้มีคนไปแทนที่แค่ คนสองคนเท่านั้นเพราะฉะนั้นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยจะเลื่อนโดยเสน่หาสำหรับใครที่ทำงานประจำหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าลูกค้านะคะลูกค้าติดอกติดใจมาให้การสนับสนุนเราชักนำคนมาเรียนก็ได้นะคะ ตำแหน่งต่อมาการเงิน เอ้ยไม่ใช่ขออภัยการงานนะคะตำแหน่งกรรมะการงาน ได้สองเก้า สองเก้าซึ่งหมายถึง อืม ความไม่แน่นอนในการทำงานถามว่าดีไหมจะว่าดีทีเดียวก็ยังไม่เชิง เพราะว่ามันอาจจะเป็นการที่เรียกว่าเป็นการทำงานถ้าใครที่ทำงานประจำเอ้ยใครที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวหรือทำงานฟรีแลนซ์ต่างๆเอาแน่เอานอนไม่ได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดี๋ยวบางทีก็ งานตึมเลยเดี๋ยวบางทีก็บทจะไม่มีงานก็ไม่มีงานเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศี ราศีมังกรหรือลัคนามังกรเนี่ย ควรไปไหว้ไปมูซะหน่อยนะคะ ถ้าใครมีอ่างพญานาคก็ไหว้บูชาพญานาคสวดพระคาถาบูชาพญานาคไป เอ่อ แล้วก็สวดพระคาถา บูชาเอ่อ สวดพระคาถาบารมีสามสิบทัศด้วยหลวงพ่อโสธรด้วยจะยิ่งเสริมให้คุณดีขึ้นเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงานเพราะในนี้ขึ้นว่าควรต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตำแหน่งต่อมาโชคลาภนะคะโชคลาภในที่นี้ ได้สองศูนย์เขาบอกเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรนะ มันมันถ้ามันถูกมันก็เป็นทุกขลาภอุ้ยเหมือนอันไหนอะเหมือนอันที่ เอ่อตำแหน่งปุตตะเลย เพราะฉะนั้นเวลาถูกมันจะเป็นทุกขลาภ แล้วที่สำคัญขออภัยนะคะ ที่สำคัญนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรน่ะให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดที่ชอบพูดประชดประชัน หรือเหน็บแนมแกมประชด มันก็จะทำให้ บางทีอย่าง อย่างเราพูดอ่ะต้องว่าอย่างเราพูดไปเนี่ยเราคิดว่าคนรอบๆตัวเราไม่มีใครหรอกรู้จักคนคนนั้นแต่บังเอิญเขารู้จักขึ้นมามันจะทำให้คุณเดือดร้อนได้เพราะฉะนั้น ถ้าดีที่สุดเลยก็คือไปวันที่ยี่สิบสามนะคะ เอ้ยขออภัยไปวันที่ยี่สิบสามไม่พูดอะไรเนี่ยถ้าดีที่สุดเนี่ยคือสำหรับชาว ราศี มังกรหรือลัคนามังกรเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเนี่ย มันอาจจะเป็นเลขเลขเก่าเลขที่คุณเคยเล่นนะคะขออภัยจะพูดอะไรผิดเพี้ยนไปบ้าง มันเพลียมันออกงานอีเวนต์ด้วยแล้วก็มาอัดคลิปด้วยต้องขออภัยนะคะ เขาบอกว่าโชคลาภมันไม่มีมันมีมันก็เหมือนเป็นทุกขลาภแต่ถ้าคุณจะเล่นคุณต้องเล่นเลขเก่าอย่าทิ้งมันจะหวนกลับมาใหม่นะคะหรืออาจจะเล่นเกี่ยวกับเลขทะเบียนรถ ก็ก็จะได้แต่ทะเบียนรถจะให้โชคบางคนอาจจะไม่ได้มีรถคันเดียวนะคุณก็ต้องต้องดูนะอาจจะซื้อสองมีสองคันก็ซื้อทั้งสองเลขเลยก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะรถทุกอย่างนะแม้กระทั่งมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะจะรถรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ได้หมด ทีนี้มาดูตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งวินาศวินาศได้หนึ่งศูนย์เขาบอกว่า ถ้าเป็นศัตรูลับๆเนี่ยจะเป็นศัตรูเก่า ศัตรูเก่าที่ยังคง เอ่อรอดูจังหวะ เมื่อไหร่ที่คุณล้ม เมื่อไหร่ที่คุณเซ เมื่อไหร่ที่คุณมีเรื่องพลาด หรือมีข้อผิดพลาด เขาจะโจมตีคุณทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้มาดามก็เลยแนะนำว่า ควรอยู่เฉยๆดีกว่า ใครจะคิดใครจะพูดยังไงน่ะ เดี๋ยวพอนานวันไปก็ลืมไปเอง ส่วน คดีความใครที่มีคดีความยังยืดเยื้ออีกนาว อีกยาวนะ ไม่ได้จบง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีคดีความ ก็ถ้าประนีประนอมหนี้ได้ควรเป็นประนีประนอม แต่ถ้าประนอมไม่ได้พร้อมบวกพร้อมชนแล้วแล้วก็ คุณอาจจะเหนื่อยกับการที่จะต้องขึ้นลงขึ้นศาลประมาณนี้นะคะ ส่วนสำหรับสิ่งที่คาดหวัง สิ่งที่คาดหวังสำหรับ ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร เป็นคนคิดการใหญ่ พอคิดการใหญ่แล้วไม่สำเร็จไม่ได้อย่างที่หวังเนี่ย มันก็เลยทำให้รู้สึกท้อแท้ เขาบอกว่าอย่าท้อแท้ง่ายนะ ถ้าคุณไม่ท้อแท้ง่ายๆ แล้วคุณยังพยายามไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ทำให้มันแบบเสมอต้นเสมอปลาย ถึงแม้บางทีมันจะรู้สึก drop ลงไปแต่บทมันจะดีนะ เดี๋ยวมันดีแบบพุ่งปี๊ดขึ้นมาได้เลย ดังนั้นน่ะชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรใครที่กำลังคิดที่จะทำอะไรเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านเอ่อ การเดินทาง หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านความมั่นคงของตัวเอง ก็ต้องพยายามด้วยตัวเอง อย่าลงทุนก้อนโต ให้ลงทุนจากเล็กไปหาน้อย ไอ้จากเล็กไปหาใหญ่จะดีกว่านะคะ จบคำพยากรณ์แล้วค่ะ ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซี ทัก inbox มาที่มาดามณัชคนอ่านดวง หรือใครสนใจอยากจะ เช็คดวงกับมาดาม อย่างละเอียดทัก inbox มาได้นะคะ หรือ Facebook ท่านไหนสนใจอยากจะดูดวงกับมาดาม ทัก inbox มาได้นะคะ มาสอบถามค่าครูกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ